รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับเข้าสู่ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ซีซั่นนี้เราเปิดโอกาสให้นักร้องจากทางบ้านเข้ามาแข่งขันร้องเพลง ประชันกับดวงดาวของเราแบบเพลงต่อเพลง ใครถล่มดาวเอาชนะได้สำเร็จ รับเงินรางวัลกลับบ้านไปเลย 5,000 บาท
สำหรับนักร้องคนต่อไปของเรานะครับถ้าใครเคยไปอัมพวาต้องแวะไปร้านนี้ดังมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ค้าผู้ทำก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ครับมาพบกับเธอเลยคุณเอ๋ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ ขวัญชัยวัฒนาเสวีนะคะ คือ ของสำหรับพี่นี่ความสวยให้5แต่มั่นหน้า1,000เอาไปเลยค่ะ
เวลาเธออยู่ร้านเธอจะใส่ชุดไทยลวกก๋วยเตี๋ยวเลย ทำไมถึงดึงเอาชุดไทยมาเป็นคอนเซ็ปต์ในร้านครับ
บางทีหนูก็ไต่ใส่สบายอยู่ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ ลูกค้าก็เดินมาอุ้ย คุณแม่นายการะเกดอ๋อเจ้าหนูก็จิกหัวอยู่ข้าง
อ๋อจิกนางทาส
ๆนางผินนางแย้มเสิร์ฟ
เน่ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งขายเท่าไหร่
ก็35 บาท แล้วก็มีเมนู special ของเราเลยไม่มีที่ไหน คือก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกอ่องกับก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
ว้าว โอ้นี่พูดตัวอย่างมาเลย
โอ้ยพี่เอ๋เอามาด้วยเหรอเนี่ย
มาด้วยอ่ะเนี่ยพริกอ่อง
อ้าวตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนจะต้องแข่งเพลงกันอวยพรอะไรเพื่อนเอาเลย
อยากได้ 5,000 นะคะ
เออ
เพราะว่า น้องขอ1,000น้องขอ1,000
คุณเอ๋อยากแข่งใคร
จริงๆแล้วแข่งกับท่านใดก็ได้ยกเว้นพี่ตุ้ย
เพราะ
เพราะว่าสเปคหนู
คุณเอ๋นักร้องจากทางบ้านของเราเตรียมตัวมาถล่มดาวพร้อมมากขนาดนี้ และบอกว่าไม่อยากแข่งกับคุณตุ้ยเกียรติกมลเพราะตรงสเปค ไปดูกันต่อดีกว่าว่าวันนี้คุณเอ๋จะได้แข่งกับใคร ไปดูกันเลย
อ้าวจะได้แข่งกับใครนะครับมาลุ้นจากวงล้อแจ้งเกิดของเราเลยครับ วงล้อหมุนครับ เจอน้องจ๊ะจ๋าคนสวยจะเปลี่ยนไหมครับมีอยู่ 5,000 บาทถ้าเปลี่ยนจะต้องเหลือ 3,000 บาท
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับวันนี้พี่เอ๋จะร้องเพลงอะไรครับ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดของพี่แคทรียา มารศรี
โอ้โห อะไรจะเกิด ก็ให้มันเกิดนะครับ
ก็ให้มันเกิดเลย เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอาหารอร่อยมากเลย ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
โอ้ ไปโยงเข้า
แซ่บเหมือนเพลง
ไปโยงก๋วยเตี๋ยวได้อะไปโยงเข้าก๋วยเตี๋ยวจนได้
อาหารแซ่บมากต้องเพลงต้องแซ่บ
ต้องขอเบอร์ไว้เลยใช่ไหม
ขอเบอร์
เอาละครับถ้าอย่างนั้นมาฟังกันก่อนเลยนะครับกับพี่เอ๋อะไรจะเกิดให้มันเกิดครับ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังตามจ้าดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นนะเพื่อนฉันใจใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา เสียงแห่แตรวงเท่งมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละมังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตาเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉัน ไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหล ออกตา
ฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการเลยครับ
ก่อนพูดเรื่องเพลงขอขอบคุณพี่เอ๋ก่อนเลยนะครับที่อย่างน้อยๆเนี่ยเท่ากับประชาสัมพันธ์ประเทศเราอันนี้คือสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามให้กับประเทศจริงๆนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ดีจริงๆเพราะว่า
อะไร
ที่เขาแต่งกายนะครับก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยเพราะว่า
ก๋วยเตี๋ยวเขาไง เขาใส่ชุดไทยทั้งร้าน
เขาใส่ชุดไทยครับมันไปทั่วโลกแล้วตอนนี้ดังไปที่จีนที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาใส่ชุดไทยตลอด
ใช่
แต่เขาใส่มาก่อนที่
ก
ละคร
ใช่
่อนบุพเพดังอีกครับใส่
บุพเพนะเขาใส่มานานแล้วนะ
ใช่
แล้วใส่ทั้งร้านด้วยอะไรเงี้ยดีฮะแล้ว
มาก่อน
ดีครับ
ดังไปถึงต่างประเทศด้วย
ใช่อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะพี่เอ๋เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือภาพลักษณ์ของไทยเราต่างชาติเขามาเขาก็ชื่นชมครับ เนี่ยก็คืออาชีพอาชีพหนึ่ง
เอางี้ดีกว่าเราไม่ต้องวิจารณ์กันเราวิจารณ์ก๋วยเตี๋ยวดีไหม
ดีอร่อยมาก อร่อยมากเลยโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวพริกอ่องเนี่ยอร่อยมากจริงๆครับเมื่อสักครู่นี้ได้ชิมไปแล้วนะฮะ
โอ้พี่ลง
ไม่ใช่ พูดถึงเรื่องเพลงเขาดีกว่าพูดถึงเรื่องเพลงเขาดีกว่า
คืออย่างนี้
ตีใช้ตี
เอาเสียงนี้สิเอาเสียงนี้
เพราะว่าพี่เอ๋เนี่ยนะคะพี่เอ๋ไม่ได้ใช้เสียงจริงร้องพี่เอ๋ใช้เสียงสองหรือเสียงหลบร้องถึงแม้ว่าจะใช้เสียงหลบโอ้เหนื่อยว่ะโอ้เหนื่อยว่ะ แต่พี่เอ๋ก็คือการใช้เสียงหลบร้องเนี่ยเสียงสองอะเนาะ
เสียงปลอมเสียงปลอม
มันเหนื่อยนะแต่พี่เอ๋ก็แบบแล้วถามแผนเพลงนี้มันแบบมันต้องเต้นต้องอะไรด้วยอะแต่พี่เอ๋ก็ไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยเลยนะถือว่าดีอะ
ก็ไปได้
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละมังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
แล้วไม่มีเพี้ยนหนูชอบตรงนี้ไม่มีเพี้ยน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเขาต้องซ้อมทำกันบ้านมาเยอะเลยล่ะใช่เขาไม่มีเพี้ยนเลยนะในวันนี้ใช่
เขาชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงมากพี่เอ๋เนี่ย วันนี้ถือว่าพี่เอ๋เก่งนะใช้เสียงสองร้องเสียงหลบร้องแต่ไม่มีเพี้ยนเลยกำลังดีอ่ะ
สนุกสนานตลอดกับการเต้นกับแดนเซอร์กับคนดูกับอะไรสนุกตลอดแต่ว่าเสียงสองถึงจะฟังแล้วไม่ไพเราะแต่ว่ามันสร้างความบันเทิงให้กับเรา
อืม
เราดูแล้วสนุกอะดูแล้วไม่ได้ขัดเขินอะไรว่าเสียงสองจะเป็นเสียงอะไรก็แล้วแต่ไม่สนใจว่าแต่ว่าเธอทำได้สนุก
อ่า
คุณเอ๋ได้โชว์เสียงร้องและการแสดงไปแล้ว พร้อมรับคำชมจากกรรมการไปเพียบ แต่จะพอให้ชนะถล่มดาวในวันนี้ได้หรือเปล่า ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อกับเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรในแบบของคุณจ๊ะจ๋าพิมรตา พักสักครู่เดียว